สวัสดีค่ะโค้ชเปิ้ล
สวัสดีค่ะโค้ชครูมิ้น
อ่าวันนี้นะคะคุณมิ้นอยากจะมาถามโค้ชเปิ้ลนิดนึงว่าอ่าโปรตีน T2RPRO ของเรานะคะ
ค่ะ
มันเป็นยังไงในฐานะที่แบบคุณมิ้นอยากจะรู้เนาะว่ามันมีส่วนผสมอะไรบ้าง
ว้าว วันนี้นะคะ อยากจะบอกว่านี่คือ T2RPRO โปรตีนนะคะ เป็นโปรตีนจากพืช ห้า ชนิดค่ะครูมิ้น
ว้าวมีอะไรบ้างคะเนี่ย
ส่วนผสมที่พรีเมียมมากๆ ไม่ว่าจะเป็นสารสกัดจากถั่วเหลือง สารสกัดจากถั่วลันเต้านะคะ
อืม
อัลมอนด์อ่าซึ่งอัลมอนด์นี่หาทานยากมากๆเลยนะคะ
อัลมอนด์
รวมถึงเรายังมีในส่วนของเมล็ดทานตะวัน แล้วก็เมล็ดฟักทองด้วย
อืม ว้าวตรงนี้เห็นเห็นบอกว่ามาช่วยในเรื่องของการหลับลึกด้วยใช่ไหม
อ่า ยังไม่หมด ใช่ค่ะ
ว้าว
แล้วยังมีส่วนผสมหลักๆที่ เป็นตัวช่วยของระบบขับถ่าย นั่นก็คือโปรไบโอติกนะคะ
ว้าวโปรไบโอติกโอ้ย
และสำหรับใครที่ชื่นชอบในส่วนของการบำรุงสายตาแล้วก็ผิวพรรณนั่นก็คือเรามีบิลเบอรี่มากถึง
ผิวพรรณ
เจ็ด ชนิดค่ะ
ว้าวตระกูลเบอรี่ว้าว
ถูกต้องค่ะ และเป็น antioxidant ที่ช่วยให้เอ่อเขาเรียกว่าภูมิคุ้มกันในร่างกายดีมากๆเลยค่ะ
อ่า
ใครที่ชอบเป็นหวัดบ่อยๆ หรืออะไรเงี้ย ตัวนี้ช่วยได้เยอะมากๆเลยค่ะ
ว้าว
หรือแม้แต่ใครที่อยู่ในกลุ่มของนักออกกำลังกายนะคะดื่มก่อนหรือหลังออกกำลังกายก็ได้ช่วยบูสต์พลังได้ดีมากๆเลยค่ะ
ว้าว ว้าวดีจังเลยนะวันนี้นะคะก็เรามีมาด้วยกันเป็นเอ่อรสงาดำนะคะกล้วยหอมจริงๆยังมีกาแฟอีกด้วย
สองแบบ มีรสกาแฟแล้วก็แพ็กเกจจะมีเป็นกระปุก
ค่ะ
แปดร้อย กรัม แล้วก็แบบกล่องตัวนี้จะ
สี่ร้อยกรัม
สี่ร้อย กรัม สองกล่องเท่ากับ หนึ่ง กระปุกค่ะ
ค่ะในหนึ่งกล่องแบบนี้ก็จะเป็นหนึ่งซองแบบนี้นะคะแต่
ซาเช่ สะดวกพกพา
ใช่ค่ะเห็นบอกว่าถ้าเราจะทานเนี่ยก่อนจะทานอ่ะให้เราเคลียร์ลำไส้ก่อนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ตัวนี้คืออะไรนะคะ
ตัวนี้นะคะเป็นเขาเรียกว่าสำหรับใครที่ทานผักไม่ค่อยได้เหม็นเขียวหรือว่าไม่ค่อยได้ทานผลไม้นะคะ
ไฟเบอรี่เนาะไฟเบอรี่วัจี อืม อืม
ตัวนี้ช่วยได้มากๆเลยเป็นผักผลไม้รวมนะ มีไฟเบอร์สูงแล้วก็ที่สำคัญนะคะ
ทานยากไหมคะเนี่ย
โอ้โห รสอ่าแอปเปิล
อ้าวแอปเปิลผสมกีวีใช่ไหม
อ่า รสชาติเปรี้ยวๆหวานๆใช่ค่ะ
โอ้ ยชอบ
และที่สำคัญนะคะ ตัวนี้อ่าเป็นส่วนผสมที่ลงตัวมากๆ เราได้เพิ่มคลอโรฟิลล์เข้าไป
ว้าวคอลลาฟิลอาฟาฟา
อ่า ถูกต้องนะคะเป็น
ว้าว
antioxidant แล้วก็ช่วยเรื่องของการดีท็อกซ์นะทั้งสามระบบเลย
อ่า ว้าว
สุดยอดมากๆค่ะ แล้วถ้าทานคู่กันนะบางท่านค่ะ ผสมระหว่างตัวไฟเบอร์ แล้วก็โปรตีน ก็จะทำให้รสชาติกลมกล่อม แล้วก็หนึ่งแก้วได้ไปทั้งดีท็อกซ์ได้ไปทั้งเรื่องของ antioxidant แล้วก็บำรุงร่างกายเลยค่ะ
ว้าวนะตอนนี้นะคะเราจะมาดูกันในเรื่องของการที่เราจะมาชงว่าชงยังไงนะก่อนอื่นเลยนะคะเราก็ให้เอาขวดชงแบบนี้นะคะด้วยน้ำที่สามร้อยมิลลิลิตรเนาะแค่นั้นพอนะคะกับหนึ่งซองนะคะ
ใช่ค่ะ หนึ่งซองนี้สี่สิบกรัม
ใช่ค่ะ
นะคะน้ำสามร้อยมิลลิลิตร
คือคือมัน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 พอดีเลยกับข้าวหนึ่งมื้อเลยนะคะ
ใช่
ถ้าเราทานข้าวหนึ่งมื้อบางทีมันยังไม่ได้ครบถ้วนนะ
ถูกค่ะ
ได้แค่ข้าว ได้แค่เนื้อไม่กี่ชิ้น แล้วผักไม่กี่ติ่ง
ค่ะ อ่า
มันหมดแล้วนะ ถ้าคิดดูว่ามันจะครบห้าหมู่ได้ยังไงคุณเปิ้ล
<laughs> ไม่ได
ถ้าเราจะครบห้าหมู่เราก็กินผลไม้อีก
้
แล้วเรายังไม่รู้ว่าร่างกายจะดูดซึมได้จริงไหม
ใช่ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าวันนี้เรากินตรงนี้ครบเลยค่ะ
ครบวิตามินแร่ธาตุครบถ้วน
ครบไม่พอ อร่อยด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ
หลายคนบอกว่าอร่อยแล้วอิ่มนาน แล้วไม่กินจุกกินจิก อันนี้คือคือผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นกับตัวคุณมิ้นเองนะคะ ช่วงก่อนนะคะชุดนี้ใส่ไม่ได้ สูตรนี้ใส่ไม่เข้านะคะ แต่วันนี้ใส่ได้แล้ว แค่ทานไปประมาณสองอาทิตย์ค่ะ
ค่ะ
มันง่ายแล้วฉีกซองแค่นี้นะคะเนี่ย แค่ฉีกซองนะ มันสะดวกด้วยเนาะ
ละลายง่าย
กับ กับคนที่อยู่ในออนไลน์วันนี้ เพราะว่าเราเช้ามาเนี่ย
ใช่ค่ะ
ถ้าไปหาอาหารมื้อนึงแล้วมาทำช้าไหม
ช้าเสียเวลาแล้วก็โอ้โห
แต่ถ้าวันนี้ ดูสิคะชงแบบนี้ใช้เวลา
ต้นทุนสูงด้วยนะ
ใช่ค่ะนี้
กว่าจะซื้อครบหนึ่งเมนูเนี่ย
ใช่เห็นบอกว่ามีข่าวดีด้วยนะ กับตอนนี้เลยใช่ไหมคะคุณเปิ้ล
ต้องรีบเลยค่ะเรามีโปร
อ่า ตอนนี้นะแค่สามเดือนนี้ใช่ไหมคะ ถึงวันที่สามสิบเล่าโปรให้ฟังนิดนึงมันคืออะไรคะ
ใช่ค่ะ ว้าว ก็คือ
จากเดิมนะกระปุกนี้เท่าไหร่นะ ข้างกล่อง
กระปุกนี้นะคะ สองพันเก้าร้อยห้าสิบ
ว้าว
แปดร้อยกรัม
อ่า
นะ คือจริงๆ แปดร้อยกรัมนี่ก็เป็นปริมาณที่สูงกว่าหลายๆแบรนด์ในท้องตลาดนะคะ คือเราให้เราอยากให้ทุกคนผู้บริโภคเนี่ยได้ไปเต็มๆ แล้วก็ทานแล้วเกิดผลลัพธ์จริงนะคะ
คุณเปิ้ลเรียบร้อยแล้ว ละลายง่ายมาก
ฮะ
จริงค่ะ นี่
สามเช็ค สี่เช็ค
คือคือวันเมื่อก่อนอ่ะ คือเป็นคนทานโปรตีนมาตลอด
อือ
และเวลาที่ทานโปรตีนทุกครั้ง ทุกครั้งเลยนะคะ โอ้โห เช็คจนกล้ามขึ้นอ่ะ มันยังไม่ละลาย แล้วอันนี้ไม่มีก้อนเลยอ่ะ
ค่ะ
ไม่มีเม็ดเลยนะเพื่อนๆเนี่ย มันไม่มีจริงๆเลยนะคะ
ละลายยากแล้วเวลาทานมันจะสักๆคอ
ใช่ ใช่ แต่อันนี้คืออร่อยด้วยค่ะ อร่อยมากแล้วชอบทานมาก
กลมกล่อม
คือแทนเป็นมื้ออาหารเช้าไปแล้ว เช้าไม่ทานอะไรแล้วนะ แล้วทานนี้เสร็จปุ๊บอยู่ได้นานเลยค่ะอยู่ได้ถึงเที่ยงเลย
ทดแทนมื้ออาหารหลักได้เลย
ใช่ค่ะ อยู่ได้ถึงเที่ยงแล้วค่อยทานมื้อกลางวันอีกมื้อนึง ถ้าคนที่ดูแลรูปร่างเหมือนคุณมิ้นตอนนี้ตั้งใจว่าภายในสามสิบเอ็ดเอ้ยสามสิบธันวาเนี้ย
อืม
เอ้ยสิงหา
อืม
สิงหานี้คุณมิ้นอยากจะได้หุ่นสวยๆในการเดินเค้กวอล์ก
ค่ะ
อ่า
เดินพรมแดง
มันมันคืออะไรนะเมื่อกี้บอกว่า
อ่า ก็คือเป็นงาน
โปร
The Champion ของเรานี่แหละ
อืม
ซึ่งมันก็จะมาเชื่อมโยงกับ T ทู อาร์ Pro ซึ่งตัวนี้เป็นผลิตภัณฑ์ของ partner ของเรา
อ่า ที่อยู่ในระบบเราใช่ไหมคะ
อ่า ถูกต้องค่ะ แต่ข้อดีคือเมื่อวันนี้บริษัทจัดงานนะคะ เพื่อเฉลิมฉลองความสำเร็จให้กับนักธุรกิจทุกท่าน เราก็มีการ อ่า ต้องมีบัตรเข้างาน ถูกต้องไหมคะปกติเราซื้อบัตรเข้างานจบ
อือฮึ
อาจจะมี อ่า โปรโมชั่นแจกของรางวัลเยอะแยะมากมาย แต่วันนี้แค่คุณซื้อบัตรค่ะคุณก็ได้ความคุ้มค่าไปแล้ว
เท่าไหร่คะ
ซึ่งบัตรเข้างานของเรานะ เพียง สองพัน
สองพัน
สองใบเทาค่ะ แต่คุณจะได้โปรตีนแบบนี้จากราคา
สองกระปุก
สองพันเก้าร้อยห้าสิบ ต่อกระปุก แต่คุณได้ไปฟรีฟรีสองกระปุกเลยค่ะทุกคน
สองกระปุก คือทำให้เราบอกว่า
เหมือนได้ไปแบบ
งานนี้คือเฉือนเนื้อเลยนะคะ เฉือนเนื้อผู้ประกอบการ
เบิร์น
เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่าถ้าบอกว่า โอ้โห ราคาของเอ่อ dealer เลยโดยตรงยังไม่ได้อย่างนี้นะคะเพื่อนๆใช่ค่ะ
dealer ยังต้องพันสองอ่ะ
วันนี้คือตุนได้เลยค่ะสำหรับ dealer นะ
แล้วในแพลตฟอร์มอื่นๆก็คือพันเจ็ดห้าสิบ
ใช่ค่ะ ที่เรามีกันอยู่ตอนนี้นะคะพันเจ็ดห้าสิบนะ
นะ ถูก
มันคืออะไรที่แบบ work มากๆเลยเนี่ย อร่อยด้วยนะทานทุกวันอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่
ดูแลสุขภาพและยังมีรางวัลเห็นบอกรางวัลอะไรบ้าง
พันเจ็ดห้าสิบไอ้บุก โอ้โห
รางวัลรุ่นอะไรนะที่หนึ่งที่หนึ่ง
อันนี้ตื่นเต้นเลย
<laughs>
นะคะช่วงนี้รถไฟฟ้ารถยนต์พลังงานไฟฟ้ากำลังมาแรง
ค่ะ ค่ะ
ค่ะเพราะว่ายิ่งเรื่องของพลังงานเนี่ยราคาต้นทุนสูงขึ้นสูงขึ้นเรื่อยๆซึ่งเราไม่สามารถที่จะไปเปลี่ยนแปลงอะไรเขาได้เพราะฉะนั้นวันนี้เราต้องปรับตัวค่ะรถยนต์ไฟฟ้าเป็นที่นิยมมากๆและ
ใช่ใช่
ได้รับการสนับสนุนวันนี้ค่ะเราเป็นหนึ่งคนเนาะที่เป็นตัวแทนจำหน่ายเพียงผู้เดียวเนาะในระบบเป็น partner ของเราที่น่ารักมากๆเลยนะคะ
อ่า ใช่ค่ะ
วันนี้ก็มาร่วมจอยกับโปรโมชั่นของเราแจกรางวัลค่ะรถไฟฟ้า วี ไอ
วี ไอ Auto
Auto Boma Mini Alphard ของเรานั่นเองนะคะซึ่งเป็นรถยนต์ไฟฟ้าชาร์จไฟบ้านง่ายๆ
หนึ่งคัน ว้าว
หนึ่งคันมูลค่า สี่แสนแปดหมื่น
แปดหมื่นบาทโอ้โหว้าว
นะคะเป็นรางวัลที่หนึ่งค่ะ ยังไม่พอค่ะทุกคนยังมีรางวัลเงินสดนะคะมูลค่ารวมกว่า
ยังไม่พออีก หนึ่งแสนบาทใช่ไหมคะ
หนึ่งล้านค่ะ
โอ้หนึ่งล้านเลยรวมทั้งหมดใช่ไหมคะ
รวมทั้งหมดแล้วเพราะว่าถ้าเรามาพูดเขาเรียกว่ารายละเอียดย่อยอ่ะได้ได้อาครูมิ้นบอกมาเลย
จำได้จำได้ รางวัลที่สอง รางวัลที่สองคือหนึ่งแสนบาทหนึ่งรางวัล
อ่า
รางวัลที่สามคือห้าหมื่นสองรางวัลแล้วรางวัลรางวัลที่สี่นะคะหนึ่งหมื่นบาทเนี่ยสิบ
ยี่
เออยี่สิบรางวัลนะคะแล้วก็รางวัลห้าพันก็ยี่สิบรางวัล
ยี่สิบรางวัล ห้าพันยี่สิบรางวัล
แล้วก็ยังมีแต่งกายชุดสวยในงานมูลค่าก็สามหมื่นแล้วยังมีสำหรับคนที่ได้ตั๋วเยอะที่สุดในงานหนึ่งสองสามด้วย
ใช่
สามหมื่นสองหมื่นหนึ่งหมื่นใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะแล้วก็ได้ทริปท่องเที่ยวล่องเรือยอชต์ฟรีอีก
ว้าวทุกคน ฟรีสำหรับคนที่สามสิบใบขึ้นไป
ใช่ค่ะ
โอ้โหยังมีเวลาค่ะเพื่อนๆเอาคลิปที่เราสองคนทำนี้ส่งให้เพื่อนๆดูแล้วก็เขาจะถามกันเข้ามาว่ามันดียังไง
ถูกค่ะ
แล้วเราก็จะมีคลิปรีวิวนะคะของคนที่เขาได้ทานจริงแล้วก็ได้รับผลลัพธ์จริงหลายท่านเลยที่เป็นเบาหวงเบาหวาน
ค่ะ ใช่ค่ะ
ทานแล้วสุขภาพดีขึ้น
ค่ะอันนี้ไม่ใช่ยานะต้องบอกก่อนว่านี่ไม่ใช่ยาแต่ว่า
มาเล่าสู่กันฟัง ใช่ค่ะ ความคิดเห็นเฉพาะบุคคล
มันช่วยปรับสมดุลเป็นเป็นตัวช่วยปรับสมดุลเพราะคนที่อ่าเกิดโรคภัยไข้เจ็บในร่างกายเนี่ยมันก็คือ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ขาด
ส่วนถูกต้องนะคะ
บางอย่างนะฮะอ่า
คือคุณต้องซ่อมแซมคุณต้องป้องกันวันนี้การรักษามันยากนะแต่ถ้าคุณช่วยเรื่องของการป้องกันได้เนี่ยมันจะยอดเยี่ยมยิ่งกว่าไปอีกค่ะ
ใช่ค่ะ ป้องกัน ยอดเยี่ยมมากเลยนะคะโอเคสำหรับเราเราสองคนวันนี้นะคะก็เอาเอ่อเขาเรียกว่าข่าวดีมาแจกมาแบ่งปัน
ใช่
และก็วันนี้เราสองคนก็ลากันไปแล้วนะคะเพื่อสุขภาพที่ดีของเราทุกคนนะคะก็อย่าลืมทานโปรตีน T2RPRO โปรตีนของเรานะคะสำหรับวันนี้เราสองคนลาไปแล้วค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย